สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ภาพฉายในระบบมุมมองที่สามนะครับ มุมมองที่สาม ที่กำหนดให้พื้นผิวใดอยู่สูงที่สุดนะครับ Top Front Side เราจะรู้ว่ามุมมองผิวในสูงที่สุด เราก็ต้องมองด้านสองด้านนี้นะครับ ด้าน front กับด้าน side ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ ฉะนั้น เราก็ต้องเอาข้อที่ไม่ใช่ออกนะครับ ผิวที่ห้ากับผิวที่หก เพราะว่ามันอยู่ด้าน front มันไม่มีทางอยู่สูงที่สุด ตอนนี้เหลืออยู่สองข้อ สิบสี่ กับ สิบสอง จากนั้นเราก็เดาง่ายๆนะครับ สิบสี่ กับ สิบสอง มองมุมมองด้านข้าง ก็จะเจอเส้นขอบก่อนนะครับ แล้วก็เจอเส้น hidden line แสดงว่าพื้นผิวที่อยู่ด้านหลังเป็นพื้นผิวเอียงนะครับ ตรงนี้ สิบสอง อยู่ด้านหลัง สิบสี่ นั้นแสดงว่าพื้นผิว สิบสอง คือพื้นที่ผิวเอียงนะครับ และพื้นที่นี้จะเจอก่อนก็คืออยู่ตรงนี้ ผิวนี้นะครับ ผิวที่ สิบสี่ สรุปได้เลยนะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือผิวที่ สิบสี่ ถ้าใครอาจจะยังงงๆอยู่ ก็ดูในโมเดลสามมิติกันได้นะครับ นี่ เข้าไปก่อน เจอเส้น hidden line ก็คือพื้นผิวนี้จะอยู่ด้านหลัง พื้นผิวที่หกที่ห้านะครับ ห้ากับหกตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ในมุมมองด้านฟอนต์ถ้ามองมุมมองสามมิติก็จะเป็นรูปนี้ คำตอบที่ถูกต้องก็คือผิวที่ สิบสี่ นะครับ ข้อที่สอง มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่ หนึ่งสองสี่ ภาพฉายในมุมมองที่สาม ที่กำหนดให้นะครับ พื้นผิวใดเป็นพื้นผิวเอียงนะครับ ก็โมเดลเดิมนะครับ แต่ข้อนี้จะดูยากสับสนนิดนึงนะครับ เพราะว่าคำตอบที่เขาให้มานะครับ พื้นผิวที่หนึ่งนะครับ พื้นผิวที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นผิวที่หนึ่ง มองด้านหน้า กับด้านบนนะครับ ก็จะเห็นเป็นขอบนี้ ฉะนั้นนะครับ ตัดออกได้เลยครับพื้นผิวที่หนึ่ง เพราะว่ามองด้านหน้ากับด้านบน มันไม่ มันไม่เอียงมาแบบนี้ครับ ไม่ slope มา แล้วก็ตัดข้อที่หนึ่งทิ้ง ส่วนข้อที่สามนะครับ มองด้านหน้าเป็นผิวเรียบ ด้านบน ก็ไม่รู้ครับ เอียงลงมาแบบนี้ บอกก็ไม่เคยถูกเหมือนกันครับ แต่พื้นที่อยู่ที่สามจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ น่าจะเดาว่าพื้นที่พื้นผิวที่สามนะครับ ถ้าเรายังไม่เห็นมองสามมิติ ดูผิวที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ยี่สิบเก้า ผิวที่สิบสามนะครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วครับว่า ผิวที่สิบสามนะครับ ดูจาก ไอระยะนะครับ ระยะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ถือว่ามันตรงกันแล้วกันนะครับ เนี่ยครับก็คือ ความกว้างกับความยาวนะครับมันนิดเดียวนะครับ แต่ ระนาบเอียงตรงนี้นะครับ มันค่อนข้างยาวนะครับ ฉะนั้นพื้นที่พื้นที่ผิวที่สิบสามนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือมันสั้นนิดเดียวครับ แต่พื้นที่ผิวเทเอียงนะครับ มันยาวนะครับ ก็ตัดออกได้เลย คำตอบที่ถูกต้องก็คือผิวที่สามนะครับ คือตรงนี้ ผิวตรงนี้นะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองผิวที่สิบสามนะครับ ก็มองในโมเดลสามมิติก็คือรูปนี้ นี่ครับ โอเคนะครับ ถ้าเห็นมุมมองสามมิติก็คงจะอ๋อ แล้วก็จำได้บ้างนะครับ สรุปในสองข้อนี้นะครับ ก็ ถ้าเห็นมุมมองสามมิติที่ผมทำแล้วก็คงจะ คิดอะไรออกได้บ้างนะครับ จำอะไรออกได้ โอเคครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ